นะคะ หายใจเข้าเราจะดึงนิ้วก้อยลง เหมือนกับว่าดึงลงมาหาพื้น หายใจออกค่ะ เราจะดึงนิ้วนะคะ กลับมาด้านหลัง รู้สึกยืดนะคะ ที่ด้านหน้าตรงนี้เนาะ ด้านหน้าข้อนิ้วนะคะ ปล่อยนะ เอาเปลี่ยนนิ้วไปเรื่อยๆ คราวนี้แล้วก็กำนิ้วนาง หายใจเข้าค่ะ ดึงนิ้วนางลงนะคะ หายใจออกค่ะ ดึงเข้ามาหาตัว คลาย กำนิ้วกลางนะ หายใจเข้าดึงลง หายใจออกค่ะ ผลักเข้ามา ดึงเข้ามาด้านหลัง นิ้วชี้บ้างนะ ดึงลง หายใจเข้า หายใจออกดึงเข้ามาหาตัว ทีนี้นิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้งทีนี้